ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้มื้อนี้สิวันนี้จะมี trick ดีๆ มาบอกเพื่อนๆนะคะ trick ดีๆของวันนี้คือ ผลจากการดูโฆษณาตัวหนึ่งอะค่ะ เกี่ยวกับรถยนต์ในช่องเรานี่แหละ พอดีแบบฟังแบบตั้งใจเลยนะคะ ว่าเขามี trick ดีๆอะไรมาบอกคนใช้รถถนอมเกียร์ค่ะ อันนี้คือรถที่ใช้ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่า วิธีถนอมเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้ก็คือ อยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับการถนอมเบรกมืออะค่ะ เพราะว่าเราปฏิบัติตามรู้สึกว่าเราไม่ลัดขั้นตอนแล้ว เวลาเราออกตัวแล้วเวลาเราจอด มันจะคล้ายๆกับไม่กระตุกอะค่ะ ไม่มีเสียงดังกุกกุกอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ก่อนน่ะจะลัดขั้นตอน <laughs> ว่าไปคนที่เนี่ยช่างซ่านี่ก็ลัดขั้นตอนอยู่เรื่อยค่ะ แล้วทีนี้มันก็เลยเป็นดังกึกกึกกึกอยู่นะคะ มีอยู่นะคะ แล้วทีนี้ก็ไปเห็นโฆษณาตัวหนึ่งเขาบอกวิธีรถยนต์นะคะเกี่ยวกับบริษัทรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าวิธีถนอมเกียร์ช่างซ่าก็เลยลองมาปฏิบัติตามขั้นตอนที่เขาบอกอะค่ะ รู้สึกว่าเงียบ อันนี้เกิดจากเราใช้เองนะคะ <laughs> อากาศครึ้มๆค่ะ เหมือนฝนจะตกอยู่ที่สวนนี่แหละค่ะ อยู่ที่หน้าบ้าน สวนในบ้าน เนี่ยค่ะที่เนี่ยกล้วยไม้แขวนอยู่ตามต้นไม้นะคะ เช้ามา แล้วทีนี้ช่างซ่าก็เลยมาลองปฏิบัติธรรมอะค่ะ รู้สึกว่าไม่กุก ไม่ลัดขั้นตอนก็คือไปตาม step ที่โฆษณานั้นบอกอะค่ะ ก็รู้สึกว่า โอ้มันใช้ได้จริงกับการถนอมเกียร์ออโต้เขาว่างั้น เราก็ใช้มาตั้งนานนะคะ แต่ว่าจะบางทีจะลัดขั้นตอนอยู่เรื่อยอะค่ะ เอาวิธีที่แบบว่าที่เราทำตามแล้วเราทำตามแล้วทีนี้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ อันนี้คือบอกเพื่อนๆ อันช่างนี่ก็หลงอยู่เรื่อยอะค่ะ จะลัดขั้นตอนกันอยู่เรื่อย แต่เพิ่งมาเจอทริคดีๆที่โฆษณาเขา บอกเลยแล้วก็เราก็ตั้งใจฟังอะค่ะว่า ทริคนี้มันเป็นประโยชน์กับการดูแลเกียร์ออโต้นะคะ เขาบอกว่านะ อันหนึ่ง ดึงเบรก อันนี้จอดนะคะ อันนี้จอดก่อน จอด ตอนจอดนะคะ ดึงเบรก แล้วก็เลื่อนไปที่ตัว P P ก็คือ parking ก็คือจอดนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ก็มาปล่อยเบรก ปล่อยเบรก ปล่อยเบรกมือ ปล่อยเบรกเท้าอะค่ะ แล้วก็ค่อยดับเครื่อง อันนี้ขั้นตอนการจอดที่ตามระบบที่ช่างซ่าตั้งใจฟังอะค่ะ ทวนอีกครั้งนะคะ เรื่องจอด ตอนจอดก่อน ก็จะดึงเบรก ไปที่ตัว P ปล่อยเบรกมือ เบรกเท้าอะค่ะ แล้วก็ค่อยดับเครื่องนะคะ อันนี้คือขั้นตอนมี4สเต็ปค่ะ ดึงเบรกไป P ปล่อยเบรกดับเครื่อง เนี่ยค่ะ มันก็จะไม่ลัดขั้นตอนแล้วมันจะเกียร์เราจะถนอม เขาบอกว่าถนอมเกียร์ออโต้ เขาว่างั้น แล้วตอนที่เราจะไปนะคะ ก็จะสตาร์ทก่อน เหยียบเบรก แล้วก็ไปที่ D D คือ driver คือขับอะค่ะ แล้วก็ ปล่อยเบรกมือ เบรกมือนี่หมายถึงตอนที่เราสตาร์ทนะคะ เบรกมือนี่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เอาทวนอีกครั้งนะคะ ตอนจอด ดึงเบรกไป P parking แล้วก็ปล่อยเบรกเท้า แล้วก็ดับเครื่องค่ะ ไปตามขั้นตอนมันเนาะ แต่ช่างซ่าก็นะ ปกตินะ จำความรู้สึกตัวเองได้ก็คือ จะไปที่ เวลาจอดนะคะ จะไปที่ P ก่อน ไม่ดึงเบรกนะคะ ไปที่ P ก่อน <laughs> อันนี้พูดเรื่องตัวเองตอนนั้นยังไม่เห็นคลิปโฆษณาตัวนี้นะคะ ก็จะลัดนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้า จะถนอมก็คงจะต้องไป ตอนที่เราจะถนอมนะคะ ถนอมก็ต้องดึงเบรกไป P ปล่อยเบรกดับเครื่อง นะคะ ตามขั้นตอนจะถนอมเกียร์ออโต้เราค่ะ แล้วก็ ตอน จะสตาร์ทรถไปก็สตาร์ทรถเหยียบเบรก ไป D แล้วค่อยปล่อยเบรกมือค่ะ ก็เบรกเท้าอะค่ะ แล้วค่อยปล่อยเบรก นะคะ นี่แหละค่ะ ทริคดีๆ เช้านี้นะคะ <laughs> จะบอกจดมาเลยค่ะ ก็คือ จอดนะคะ ดึงเบรกมือ แล้วก็ไป P แล้วก็ปล่อยเบรก แล้วก็ ดับเครื่องขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนสตาร์ทไปก็สตาร์ทเหยียบเบรก ไป D drive แล้วก็ ปล่อยเบรกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือ trick ดีๆของเช้านี้ที่จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าทำตามช่างซ่าเคยทำตามแล้วมันโอค่ะ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆนะคะให้ ก็คือเป็นอีกเรื่องอีกทางหนึ่งในการ อะไรนะถนอมเกียร์นะคะ อันนี้ทริคดีๆมาบอกเพื่อนคือตัวเองเริ่มจากตัวเองทำแล้วมัน รู้สึกว่าใช่อ่ะค่ะ ไม่ดังกุก ไม่ดังเสียงดังกึกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้จะมาดูวิธีปอกอะโวคาโดนะคะ <laughs> อีกทริคหนึ่งนะคะ อันจะมาดูว่า อันนี้ ได้มาจากเชียงใหม่นะคะ ส่งมาหลายวันแล้วค่ะ ให้มาหลายวันแล้ว แต่ทีนี้ อีกสามลูกอยู่ที่ร้านนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ชวนคุยเลยนะคะวันนี้ อย่าลืมออกกำลังกาย อย่าลืมใส่ใจจิตตัวเอง อย่าลืมถ้าดื่มกาแฟก็อย่าเอาน้ำตาลเยอะ <laughs> หลีกเลี่ยงครีมเทียมนะคะ เฮลตี้ เช้ามาบอกรักคนที่ เป็นคู่ชีวิต แล้วก็บอกรักลูกๆ วันนี้คุณไปที่มหาวิทยาลัย คุณเป็นวันดีของคุณอะไรเงี้ยค่ะ พูดแต่สิ่งดีๆ ให้คู่ชีวิต ให้ โนซุกะ ให้คู่ชีวิต ให้ ลูก หรือให้คนที่ เดี๋ยวนะคะ น้องสาวค่ะ เขาจะอยู่บ้านอีกหลังนึง ให้เขาอยู่ด้วย เดี๋ยว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ <laughs> เขาจะเอาดอกไม้มาให้สังเกตนะคะ เขาจะเอาดอกไม้ให้เราทุกๆ 15 วันค่ะ จะเป็นดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกอะไรก็แล้วแต่น้องสาวอะค่ะ เขาจะทำแบบว่าสม่ำเสมอค่ะ สังเกตเขา แล้วถามเขาว่า ให้พี่ทำไม เขาบอกเขารัก ได้รักจากตัวตนแล้วนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกเช้ามาต้องขอบคุณทุกอย่างนะคะ ที่ดีและไม่ดีในชีวิตเรานะคะ จงขอบคุณมากกว่าล่ะ จงให้อภัยนะคะ เลือกทำดีกับสิ่งที่เรา control ได้นะคะ ถ้าเรา control ไม่ได้เรามีแต่ปล่อยวางนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตติดสุขค่ะ น้องสาวนะคะ เขาจะให้ทุกๆ15วันนะคะ อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ ทุกทีจะเป็นมะลิกุหลาบอยู่ในโซนนี้แหละค่ะ เขาจะให้ค่ะ ไม่หอมนะคะ แต่ด้วยความรักค่ะ เขาจะสม่ำเสมอน้องสาวอ่ะ ตอนนี้เขาไปทำงาน เนี่ยค่ะ รักมาก รักพี่สาว แล้วทีนี้ เราต้องปล่อยพลังงานความรักแล้วก็สิ่งดีๆนะคะ พลังงานขอบคุณ พลังงานปล่อยวาง พลังงานที่มีแต่สิ่งสวยงามขอบคุณที่ได้เกิดมานะคะ นี่สวยมากน้องสาวเอามาให้ค่ะ น้องสาวให้ทุกๆ15วันก็ไม่เคยทำคลิปอย่างนี้สักที อ่ะค่ะ เราจะมาอธิบายเรื่องอะโวคาโดนะคะ ช่างซ่าเอาไปที่ร้านสามลูกนะคะ ก็เป็นลูกดำก็กินได้ค่ะ เนี่ยสังเกตนะคะ อันนี้ช่างซ่าได้มาประมาณอาทิตย์ที่2แล้วค่ะ คือจับดู <laughs> ก็จับดูอย่างเงี้ยมันยังแข็งอยู่ อันนี้คือกินไม่ได้นะคะ จุกยัง อันนี้ยังแข็งแข็งปึ้งปึ้งอยู่ แล้วทีนี้เราก็มาจับดูอันไหนที่กินได้นะคะ นี่นิ่มๆนิ่มๆนะคะ อันนี้ก็ยังแข็งอยู่ อยากจะบอกนะคะ ห้ามเอาจุกนี้ออกนะคะ เพราะช่างซ่าเคยแล้ว เอาจุกออกเนี่ยค่ะ ช่างซ่าไปดึงจุกออก แล้วทีนี้เชื่อไหมคะ อากาศเข้าไปในนั้นน่ะ อยู่ที่ร้านนั่นแหละค่ะ ช่างซ่าผ่าดูเมื่อวานเนี้ย ก็จะเป็นในลักษณะแข็งนะคะ มันแห้งอะค่ะ อากาศเข้าไปข้างในแทนที่เขาจะสุกด้วยการจุกตรงนี้ปิดนะคะ อย่าดึงออกก่อนที่อันนี้จะสุกนะคะ มันจะทำให้ข้างในอะแห้ง แล้วก็ถึงสุกก็ไม่อร่อยค่ะ อันนี้ไม่รู้จักสาเหตุอะไร อันนี้ช่างซ่าพูดถึงเรื่องช่างซ่าเจาะแกะไอ้นี่ออกไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยจะไม่อูมนะคะ มันจะไม่อูมอย่างนี้นะคะ อันนี้สุกแล้วอูม แต่อันนั้นนะมันจะแห้ง ไอ้ตรงเนี้ยมันจะวูบเข้าไปเป็นเนื้อ เป็นริ้ว เป็นริ้วค่ะ เป็นคล้ายๆกับของเหี่ยวอะค่ะ แล้วทั้งซ่าก็เมื่อวานก็เลยผ่าที่ร้านนะคะ สรุปแล้วแข็งค่ะ แข็งกินไม่อร่อยแข็งค่ะ แล้วก็ไม่หอมนะคะ มา อย่าทริคอย่างหนึ่งก็คืออย่าเอาไอ้นี่ออกนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เนี่ยไอ้ตรงนี้ห้ามเอาออกก่อนสุกนะคะอะโวคาโดเราจะตึงอย่างนี้ค่ะ นะคะ อันนี้คือเกิดขึ้นจากตัวเองเกียร์รถออโต้ก็เหมือนกันใช้เองแล้วรู้สึกดีก็เลยมาบอกเพื่อนนะคะแต่ก่อนก็รัดกุ๊กกุ๊กกักกักเหมือนกันนะคะ ดีนะยังเหลือให้ใช้อยู่ถ้า ทุกวันนี้ <laughs> เพราะว่าเปลี่ยนเกียร์ออโต้ก็ใช้ตังหลายเป็นเขาบอกว่าหลายหมื่นนะคะ คนที่เขา ประสบการณ์คนที่เขาไปเปลี่ยนน่ะ แต่โชคดีที่เราเห็นทริคดีๆ นั่นก่อน <laughs> ก็เลยนำมาบอกเพื่อนตัวเองใช้ก่อนนะคะ ถึงได้มาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ มา และอย่าลืมอย่าเอาจุกนี้ออกก่อนสุกเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าช่างซ่าเจอแล้วเหี่ยวค่ะ อันนี้คือทริคดีๆนะคะ มา ช่างซ่าจะมาแกะ นะคะ มาดูการแกะดีกว่า แกะอันนี้ออกนะคะ แกะออกนี่ สุกปะสุกเนาะ อุ้ย เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ ไม่เป็นไรค่ะ กินได้ค่ะ ถึงเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ก็กินค่ะ เพราะว่าซื้อมาแพงแล้วอีกอย่างรอเขาสุกมันนานค่ะ2 อาทิตย์แล้วเนี่ย นะคะ เลือกทานอาหารด้วยนะคะ ยิ่งวัยนี้แล้วเน้นผักนะคะ เน้นผักแล้วก็ อารมณ์แจ่มใสนะคะ ปล่อยวาง แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ อย่าโฟกัสเรื่องปัญหาค่ะ โฟกัสเรื่องทางออก แล้วก็ ทำจิตใจให้ร่าเริงค่ะ เพราะคุณเท่านั้นค่ะ ที่จะนำพาทุกสิ่งออกไปจากตัวคุณหรือเข้าตัวคุณค่ะ อันนี้คือทริคดีๆของเช้านี้ที่จะคุยกันนะคะ เนี่ยค่ะ งานแม่บ้านก็ อย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยอะโวคาโด เนี่ย ช่างชาชอบกินเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปรุงแต่งอะไรนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ต้องกินนะคะ เพราะว่ากว่าจะสุกรอยากค่ะ อันนี้สุกยังเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็ยังแข็งๆอยู่นะคะ แต่ไม่มั่นใจยังไม่เปิดหรอก เนี่ยยังนุ่ม อันนี้จะนุ่มกว่าเนี่ย ลองเอานี้เนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นไหมผลของเอาไอ้นั่นออกอะเอาอะไรนะเอาจุกออกอะ เนี่ยค่ะอย่าเอาจุกนี้ออกก่อนนะคะ เอาไว้นานจนลืมเลย เอ๊ะเช้านี้มาบอกเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะบึ๊บไม่เป็นไรนะอันดำๆช่างซ่าออกนิดๆแล้วช่างซ่าก็กินเหมือนเดิม กว่าจะรอสุกนานค่ะ2 อาทิตย์นะคะเนี่ย นี่เม็ดมันปลูกจะเกิดไหมเอ่ยเนี่ยลองสับๆชำดูนะคะ เนี่ยค่ะ อะโวคาโดจากเชียงใหม่ว่างั้น2 อาทิตย์แล้วเนี่ย อะไรนะอันต้องจับดูทุกเช้าอะค่ะว่า <laughs> ลูกไหนทานได้เช้านี้ได้2 ลูก ก็จะดำให้ทุกวันนะคะ เพราะว่า2 กิโลก็ได้หลายลูกอยู่ก็ แต่ทีนี้มาสังเกตลูกหนึ่ง อะค่ะช่างซ่าไปแกะไอ้ตรงนี้ออกอะ แล้วเหี่ยวอะค่ะเหี่ยวแล้วการสุกก็จะเป็นลักษณะแข็งค่ะ แล้วกินไม่ได้นะคะเพราะว่าก็เหมือนดิบอยู่ก็แต่มันแห้งอะค่ะ นะคะทิกหนึ่งเหมือนกันค่ะนี่ เนี่ยเห็นไหมคะอะโวคาโด อันนี้คือนิ่มนะคะถ้าไม่นิ่มก็ไม่กล้าแกะค่ะ ของดีจากเชียงใหม่ชิมให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หอมอยู่ค่ะหอมหอมเอาได้อยู่ ชิมอีกคำหนึ่ง กินไม่หมดก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะ อันที่นี่ยังไม่สุกก็ เอาไว้ส่องประมาณ 3-4 วันก็ได้ค่ะ อย่าลืมออกกำลังกาย อย่าลืมทำจิตใจให้ เป็นธรรมชาตินะคะอย่าฝืนธรรมชาตินะคะเพราะว่าร่างกายเขาไม่ชอบค่ะ Balance for life หมายถึง งานความรัก สิ่งดีๆรอบตัวขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณให้ความรักไป คุณก็จะได้ความรักมา ขมปี๋เลย No sugar ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปค่ะ ขอหวังว่าเป็นคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆในที่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตามกฎ แล้วก็ลดการอะไรอะซ่อมเกียร์ออโต้ <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปเป็นคลิปดีๆ ที่ว่าทักทายนะคะ ออกกำลังกายจิตใจแล้วก็balance ชีวิตทุกๆจุดนะคะ ชีวิตเดินไปได้ค่ะ คุณก็จะได้ความรักนี่ไง ขอบคุณนะคะ ออกไปทำผ้าให้ลูกค้าดีกว่าสายละ ก็จะเป็นแม่บ้านแล้วก็สวนก็จะดูแลนะคะรกก็รก <laughs> วันดีคืนดีเต่าเข้าบ้านนะคะสามตัวนะคะเขามาจากไหนไม่รู้อะเต่าอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาหลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเราก็จะหว่านพวกอะไรนะที่เต่ากินน่ะเขาเรียกอะไรนะ ผักบุ้งเหรอคะนั่นแหละก็จะชำผักบุ้งไว้ตามรั้วนะคะถ้าเขานั่นเขาก็ออกมากินนะคะเป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ หลังออกไปที่ร้านนะคะขอบคุณมากมายค่ะ Love you love my friend love you all ขอบคุณทุกชั่วโมงที่ให้มาขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาทางสายไหนก็ขอบคุณหมดล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ See you next to see you next clip.